บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ 4 ปี 2023 พันธกิจของพระเจ้า พันธกิจของเรา
บทที่ 4 สำหรับวันที่ 28 ตุลาคม คศ 2023 การแบ่งปันพันธกิจของพระเจ้า เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 34 และ 35 พันธกิจของพระเจ้าคือการช่วยมนุษย์ให้รอดจากบาป และเพื่อให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ พระองค์จึงประทานพันธกิจให้พวกเราแต่ละคน มีส่วนร่วมเพื่อให้พันธกิจนั้นให้สำเร็จ จากแบบอย่างของอับราฮัม พวกเราจะได้เรียนรู้วิธีการต่างๆในการแบ่งปันพันธกิจของพระเจ้า ในบทนี้จะศึกษาถึงการแบ่งปันพันธกิจของพระเจ้า และผลลัพธ์ของพันธกิจ การแบ่งปันพันธกิจของพระเจ้า การต้อนรับ อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้า เพราะว่าโดยการทำเช่นนั้น บางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 2 ในขณะที่อับราฮัมนั่งอยู่ที่ประตูเต็นท์ของท่าน ท่านมองเห็นชายสามคนกำลังเดินทางผ่านมา ท่านก็รีบวิ่งไปต้อนรับพวกเขาทันที ท่านไม่ได้รอให้พวกเขามาขอพักแรม ถ้าหากพวกเขาต้องการ แต่ท่านเป็นคนเสนอก่อน และให้การต้อนรับพวกเขาตามที่ท่านพอจะแบ่งปันได้ ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 1-8 อับราฮัมต้องการให้ความช่วยเหลือ และต้อนรับทุกคนที่ท่านปฏิสัมพันธ์ด้วยอย่างสุดความสามารถ ซึ่งท่านไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเฉพาะความต้องการทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือทางจิตวิญญาณอีกด้วย เพราะฉะนั้นท่านจึงสร้างแท่นบูชาในทุกๆที่ที่ท่านเดินทางไป ปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 7 และ 8 และบทที่ 13 ข้อ 18 ด้วยวิธีนี้ท่านจึงกลายเป็นพระพรแก่ทุกคนที่อยู่รอบข้างท่าน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เราควรเลียนแบบ ความรักที่มีต่อผู้อื่น อับราฮัมเข้ามาใกล้ทูลว่า พระองค์จะทรงทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมหรือ ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 23 อับราฮัมเป็นห่วงใครระหว่างคนชอบธรรมหรือคนอธรรม ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 23 อับราฮัมมีโอกาสได้พบกับชาวเมืองโสโดม ขณะที่ท่านไปช่วยพวกเขาให้พ้นจากเงื้อมือของกษัตริย์เคโดลาโอเมอร์ และท่านได้พาพวกเขากลับมาที่เมืองของพวกเขา ปฐมกาลบทที่ 14 ข้อ 14 ถึง 16 และ 21 ท่านทราบดีว่าพวกเขาเป็นคนอธรรม และท่านก็ยังทราบว่ายังมีครอบครัวคนชอบธรรมที่อาศัยอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้ 2 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 7 พระเจ้าทรงทราบจิตใจของอับราฮัม ดังนั้นพระองค์จึงทรงอธิบายแผนการของพระองค์แก่อับราฮัม และคอยดูท่าทีของท่านต่อเรื่องนี้ ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 17 ถึง 21 หากอับราฮัมไม่ได้รักคนอธรรมอย่างชาวเมืองโสโดม ท่านอาจจะพูดว่า ขอทรงช่วยเฉพาะหลานชายของข้าพระองค์ และขออย่าทรงปล่อยให้เขาพินาศไปกับคนอธรรมเหล่านั้นเถิด แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่อับราฮัมทูลขอจากพระเจ้า เราควรรักผู้อื่นเพราะพระเจ้าได้สิ้นพระชนเพื่อพวกเขา และยังมีความหวังว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะยอมรับความรอด การอธิษฐานวิงวอน เพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเพื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรค คำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผล ยากอบบทที่ 5 ข้อ 16 ขณะที่อับราฮัมได้ยินคำพิพากษาของพระเจ้าต่อเมืองโสโดมและเมืองรอบข้าง ท่านอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าแทนชาวเมืองที่ไม่คู่ควรได้รับพระเมตตา ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 24 แน่ทีเดียวว่ามีคนชอบธรรมที่ไม่สมควรตาย อาจจะมีสัก 50 45 40 30 20 หรือ 10 คน ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 25 ถึง 32 ตามความเป็นจริงแล้วมีเพียง 4 คนตัดออก 1 คน อีกทั้งพระเจ้าไม่ได้ทรงทำลายเมืองโสอาทั้งเมือง เนื่องจากความรักที่ทรงมีต่อพวกเขา ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 20 และ 21 นี่เป็นคำตอบของพระเจ้าต่อคำอธิษฐานวิงวอนของอับราฮัม เราต้องอธิษฐานวิงวอนเผื่อผู้คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย ไม่ใช่เพื่อความต้องการทางร่างกายของพวกเขาเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้พวกเขาได้กลับใจใหม่เช่นกัน ผลลัพธ์ของพันธกิจ ยอมรับการตัดสินใจของแต่ละบุคคล ขอพระองค์อย่าทรงคิดทำเช่นนี้เลย อย่าทรงคิดที่จะฆ่าคนชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรม ทำกับคนชอบธรรมอย่างเดียวกับคนอธรรม ขอพระองค์อย่าทรงทำเช่นนั้นเลย พระองค์ผู้พิพากษาสากลโลก จะไม่ทรงทำสิ่งที่ยุติธรรมหรือ ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 25 สังเกตความคล้ายคลึงกันระหว่างอุปนิสัยของโลทและอุปนิสัยของอับราฮัมดังนี้ อับราฮัม ท่านนั่งอยู่ที่ประตู ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 1 ท่านต้อนรับทูตสวรรค์ ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 2 ท่านเชิญพวกเขารับประทานอาหาร ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 5 ท่านอธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้อื่น ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 24 โลท ท่านนั่งอยู่ที่ประตู ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 1 ก ท่านต้อนรับทูตสวรรค์ ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 1 ขอ ท่านเชิญพวกเขารับประทานอาหาร ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 3 ท่านอธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้อื่น ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 14 ยอมรับการตัดสินใจของแต่ละบุคคล ขอพระองค์อย่าทรงคิดทำเช่นนี้เลย อย่าทรงคิดที่จะฆ่าคนชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรม ทำกับคนชอบธรรมอย่างเดียวกับคนอธรรม ขอพระองค์อย่าทรงทำเช่นนั้นเลย พระองค์ผู้พิพากษาสากลโลก จะไม่ทรงทำสิ่งที่ยุติธรรมหรือ ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 25 อับราฮัมทูลวิงวอนเพื่อเมืองโสโดมจะไม่ถูกทำลาย แต่มีเพียงคนแค่3 คนเท่านั้นที่รอดชีวิต โลททูลวิงวอนเพื่อบุตรชายบุตรสาวและบุตรเขยของท่าน แต่มีเพียงบุตรสาว2 คนเท่านั้นที่รอดชีวิต แล้วคำอธิษฐานวิงวอนของผู้ชอบธรรมเหล่านี้ล้มเหลวหรือไม่ คำตอบคือไม่ พระเจ้าจะไม่ทรงช่วยชีวิตผู้ใด หากการช่วยนั้นขัดต่อการเลือกของพวกเขา ความรอดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคล อย่างไรก็ตาม การอธิษฐานวิงวอนเปิดโอกาสให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีมาก่อน ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เวลาเช้ามืดอับราฮัมออกไป ท่านมองลงไปทางเมืองโสโดมและเมืองโกโมราก็เห็นแผ่นดินลุกเป็นควันพุ่งขึ้นเหมือนควันเตาเผา ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 27 และ 28 อับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเรียกท่านให้เดินทางไปแผ่นดินคานาอัน และเพื่อเป็นพระพรแก่โลกนี้ ปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 1 ถึง 5 ท่านไม่ได้เพิกเฉยต่อการทรงเรียกนี้ และท่านก็ไม่ได้อ้างเหตุผลว่า ถ้าหาก หรือ แต่ว่า ใดๆเลย อับราฮัมอนุญาตให้หลานชายของท่านเป็นผู้เลือกเขตแดนก่อน เมื่อต้องแยกกันไปคนละทาง โดยที่ท่านทราบดีว่า พระเจ้าจะทรงกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ ปฐมกาลบทที่ 13 ข้อ 8 ถึง 12 และข้อ 14 15 หลังจากที่อับราฮัมได้อธิษฐานวิงวอนเพื่อเมืองโสโดมแล้ว เวลาเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น อับราฮัมจึงออกไปดูเมืองโสโดม โดยหวังว่าคำร้องทูลของท่านจะเป็นจริง แต่สิ่งที่ท่านเห็นคือความพินาศ ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 27 และ 28 ถึงกระนั้นก็ไม่มีคำพร่ำบ่นใดๆออกจากปากของท่านเลย ท่านได้ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เราต้องยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าเสมอ ถึงแม้ว่าพระประสงค์นั้นจะแตกต่างจากความตั้งใจของเราก็ตาม ความรักที่อับราฮัมมีต่อคนที่กำลังพินาศนั้น เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านอธิษฐาน ในขณะที่ท่านเกลียดชังความบาปในเมืองอันชั่วร้าย ก็ยังปรารถนาให้คนบาปได้รับความรอด การใส่ใจที่อับราฮัมมีต่อเมืองโสโดมอย่างสุดซึ้ง เป็นแบบอย่างถึงความทุกข์ร้อนที่เราควรมีต่อคนที่ไม่สำนึกผิด เราควรเกลียดชังความบาปแต่รักและสงสารคนบาป ท้าทายให้ทำประจำสัปดาห์ เราเผชิญกับอุปสรรคในการประกาศข่าวประเสริฐอย่างมากมายในเมืองของเรา เราต้องอ้อนวอนทูลขอพระเจ้าให้ทรงเข้าช่วยเหลือ ท้าทายเพิ่มเติม ลองค้นหาและติดต่อผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเช่นเดียวกับคุณ บอกคนนั้นว่าคุณอธิษฐานเพื่อเขาหรือเธอ และอธิษฐานขอให้พระเจ้าสำแดงให้คุณเห็นว่า คุณจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยคนคนนั้น